ค่ะสวัสดีค่ะตื่นมาฟ้าสว่างอากาศดีมากนะคะสดใสค่ะตอนเช้านี่ค่ะ บ้านของคุณยายหนาวนะคะคุณยายสุรินทร์ค่ะหนาวมากค่ะเย็นค่ะ แล้วก็มีเสียงนกกระจิบนกกระจอกร้องตอนเช้านะคะเพราะว่าบ้านของคุณยายเป็นธรรมชาตินะคะ คุณยายมีของสวยงามคลิปนี้เป็นสโรงนะคะคุณยายหยิบยกขึ้นมาเลยนะคะ คุณยายได้ผ้าสโรงมาค่ะวันนี้ค่ะ สโรงเซตนี้เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะที่ ไอ้พวก แม่บ้านค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะที่พวกกลุ่มแม่บ้านถามหาคุณยายมาตลอดนะคะ อยากได้ผ้าสโรงเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะพวกนี้นะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะจะมองเห็นที่ไหมเด่นชัดอยู่นะคะ ค่ะตีเกลียวค่ะหมุนเกลียวสองเส้นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันมาเรียกว่าผ้าสโรงค่ะ รุ่นปู่รุ่นตาของเราค่ะ แล้วก็เป็นงานพวกนี้เป็นของฝากกับญาติผู้ใหญ่ค่ะ ฝากให้คุณปู่ฝากให้คุณตาของเรานะคะญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะเป็นคุณแม่บ้านเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อบ้านได้นะคะเป็นสโรงผ้าสโรงไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทจ้ากับเบาๆนะคะคุณแม่รักนี่ราคาเบาๆนะคะ ผ้าสโลงสวยมากค่ะ ยื่นมือออกมารับกล้องแป๊บนึงยื่นมือจับซูมมา เป็นสโลงไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะขี้ไหมเต็มเยอะเลยนะคะมองเห็นนะคะเด่นชัดมากค่ะ ค่ะเนื้อผ้าจะนิ่มมากค่ะ ค่ะดูสลัดนะตึ๊บๆเลยค่ะ ค่ะเป็นสโรงไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ คุณยายไม่ได้ติดเบอร์ไว้นะคะเป็นยกขึ้นผืนที่หนึ่งค่ะผืนที่หนึ่งเป็นสโรงไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ คุณยายขอเก็บพับรอท่านนะคะ ค่ะเนื้อผ้าจะหนามากค่ะ เนื้อผ้าแน่นหนามากค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะผ้าสโรงค่ะ งานเก่าเก็บงานโบราณตั้งแต่ปู่ของเรานะคะตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นตาของเรารุ่นทวดของเรานะคะพวกนี้ค่ะงานเก่าเก็บสโรงนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ มักผืนไหนถอยไปนิดหนึ่งแดดมันส่องแม่ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นผ้าสโรงนะคะ ค่ะสรงไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะฝากญาติผู้ใหญ่ของเราเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราเหมาะมากนะคะผ้าสรงพวกนี้ค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เดี๋ยวคุณยายสลับนะคะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะผ้าสรงไหมบ้านทางพุ่งทางยืนถือว่า ราคาต่ำมากนะคะ ค่ะราคาต่ำนะคะผ้าราคาขนาดนี้ค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะจะ ราคานี้จะอยู่ที่แม่ลักนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะเป็นสรงเนี่ยค่ะเพราะว่าคุณแม่บ้านเคยถามหากับคุณยายเรื่อยค่ะ เป็นบ้านพุ่งยืนราคา 1,500 บาทจ้า ราคานี้อยู่กับแม่ลักค่ะเป็นงานหลุดจำนำนะคะ แม่บวรลักผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะวันนี้สโลงสวยมากค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเอาฝากเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อบ้านคุณตาคุณทวดของเรานะคะ คุณปู่คุณตาของเราค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะสรงไหมบ้านพุ่งยืนจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เซตนี้มีอยู่5 ผืนค่ะหลุดมือแน่มันหนักค่ะเนื้อผ้าหนักมากค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะสวยมาก ค่ะเป็นสรงไหมบ้านพุ่งยืนค่ะที่คุณแม่บ้านถามหากับคุณยายบ่อยนั่นแหละค่ะคุณยายได้มาแล้วนะวันนี้นะคะ ค่ะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาสวยในตาของท่านผืนไหนค่ะเป็นสรงไหมบ้านพุ่งยืนจ้า ราคา 1,500 บาทจ้า ค่ะเพราะว่าของเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนี่มันจะมองเห็นขี้ไหมเลยนะคะขี้ไหมชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยละเอียดมันจะเป็นไหมเส้นใหญ่ค่ะ สรงไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะทักคุณยายมาทำลายนะคะแอดไลน์เข้าหาคุณยายแล้วก็ทักคุณยายมาทำลายค่ะ คุณยายขอน้อมรับทุกท่านนะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะน้อมรับ ตอบไทม์ไลน์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะงามมากค่ะสรงไม้บ้านทุ่งยืนจ้า คุณยายก็ชอบแต่ต้นไม้นี่แหละคุณยายก็จะมุมต้นไม้ของคุณยายค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ จ้า สรงได้มา5 ผืนนะคะไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะสยามเทวาธิราชเจ้าปกป้องค่ะขอบคุณมากค่ะ